ตามที่มีข่าวปรากฏในสื่อโซเชียลอะไรต่างๆนานาเกี่ยวกับประเด็นเรื่องค้างชำระค่าไฟฟ้ามากกว่าหนึ่งเดือนสามารถขอทยอยชำระค่าไฟฟ้าเป็นบางเดือนได้พบว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลจริงนะเป็นข้อมูลจริงนะ
ค่ะ
โดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ พี อี เอ เนี่ยช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนผู้ใช้ไฟฟ้าที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า โดยผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยนี่พูดถึงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะจ๊ะต่างจังหวัดนะ
ค่ะ อืม
อ่าโดยผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยคือข้อ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง และ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง และก็ประเภทกิจการขนาดเล็กวงเล็บ สอง ที่มีค่าไฟฟ้าค้างชำระมากกว่าหนึ่งเดือนสามารถขอทยอยชำระค่าไฟฟ้าเป็นบางเดือนได้ที่สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทุกแห่งและก็ตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปเดือนหน้าเนี่ยนะ
ค่ะ
สามารถชำระค่าไฟฟ้าบางเดือนผ่าน พี อี เอ Smart Plus หรือ Counter Service เซเว่น อีเลฟเว่น ได้ แล้วนอกจากนี้ผู้ใช้ไฟฟ้าทุกประเภทอันนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคต่างจังหวัดนะสามารถยื่นความประสงค์ขอผ่อนชำระค่าไฟฟ้าได้ที่สำนักงานการไฟฟ้าในพื้นที่ โดยเตรียมเอกสารประกอบการขอผ่อนชำระดังต่อไปนี้ หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชนของผู้ใช้ไฟฟ้าที่ยื่นคำร้องขอผ่อนชำระหรือผู้รับมอบอำนาจใช้ในการตรวจสอบหลักฐานเหล่านี้ข้อที่สองครับหนังสือมอบอำนาจและสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้มอบอำนาจพร้อมลงนามรับรองด้วย
อืม
ข้อที่สามครับนี่คือเอกสารที่จะยื่นความประสงค์ขอผ่อนชำระค่าไฟฟ้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะข้อที่สามสำเนาหนังสือรับรองการจดทะเบียนนิติบุคคลอายุไม่เกินสามเดือนนับตั้งแต่วันที่ออกหนังสือรับรองดังกล่าวอันนี้เฉพาะนิติบุคคลนะ
ค่ะ อืม
แล้วก็เพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่ถูกต้องสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อี เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือใครที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ไปที่หมายเลขเขา หนึ่งหนึ่งสองเก้า หนึ่งหนึ่งสองเก้า ต่างจังหวัดฟังอยู่ในขณะนี้สงสัยเรื่องนี้ว่าเป็นอย่างไรข้อมูลเรื่องการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนผู้ใช้ไฟฟ้าที่ได้รับผลกระทบทั้งบ้านอยู่อาศัยแล้วก็ส่วนที่เป็นนิติบุคคลของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็โทรไปสอบถามที่ หนึ่งหนึ่งสองเก้า หรือไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อี เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับแล้วนอกจากนี้คุณผู้ฟังสามารถติดตามข้อมูลที่เป็นจริงได้ที่เพจข่าวจริงประเทศไทยหรือที่เว็บไซต์ก็ ดับเบิลยู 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 ดอท เรียลนิวส์ไทยแลนด์ ดอท เน็ต ครับเพื่อให้รู้ทันข่าวปลอมและก็ไม่หลงเชื่อข้อมูลที่ผิดและจะได้เข้าใจข้อมูลที่ถูกต้องด้วยครับ